ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อันนี้ผมก็จะมา เล่นแบบเอาไปเกียนเกียนกันอีกเช่นเคยนะครับ เราก็กดไปที่ Roblox เลย รอแป๊บนึงเน็ตผมอาจจะช้า ละมั้ง เน็ตผมอาจจะช้าหน่อยนิดนึงนะครับ นี่ครับผมแนะนำให้เล่นแบบนี้แม่โคตรเกรียน มันก็ไม่ค่อยเกรียนเท่าไหร่นะครับสำหรับผมอะ ไอ้ที่มันตบผมตลอดเวลาเลย นี่ครับแม่เอาที่แบบนี้ ให้ทุกคนก็ทำแบบนี้ได้นะ ไอ้ที่ มันมีที่ลัดด้วยครับ มาตรงนี้มาตรงนี้ มาตรงนี้ครับเนี่ยมาตรงนี้เนี่ยคุณจะได้ที่จบฟรี อยู่นี่ มาเปลี่ยน เมื่อกี้เราขึ้นได้ใช่หรอ มันมีทางลัดอยู่นะครับแต่ผมจะมาทางนี้ กูเป็นคนบริสุทธิ์แต่ว่ากูเป็นคนที่ละตอนนี้กูเป็นคนทุจริตแล้วกูไปทางนี้แม่ง ตอนนี้ผมเป็นคนทุจริตนะครับเพราะกูมาทางนี้ นะครับมันตบกันตลอดเวลาเลย เป็นเหี้ยอะไรมันไม่รู้ครับ เหี้ยนี่มันจะเกลียดเนาะ อย่า กระโดดมาทันมาทุกคน แต่เนาะมันก็ไม่หล่นก่อนกูก็ไม่หล่น อันนี้แบบออฟปิ้งเหี้ยอะไร ทำให้ทุกคนตายครับแล้วก็เกิดความ อันนี้ต้องระมัดระวังนะครับเราอาจจะตกไปได้ ไอ้เหี้ย นี่มันแบบออบบี้ เกียน ไปครับไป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  ทุกคนอาจจะไม่รู้นะว่ามันคืออะไรตรงนี้ครับ อุ้ยเราลอยมาเลย อันนี้ ผ่านไปได้นะครับ เราเดินแบบนี้มันอาจจะช้านะถ้าเราทำแบบนี้ มันเร็วนะครับ ไปแบบนี้โอ้ยไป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  มันไม่มีคนมาเกรียนกูเลยว่ะ แต่กูจะเกรียนคน เหี้ยอะไรวะ อ๋อไม่ต้องโดดข้ามนะครับมันก็จะเริ่มหุ่น ไอ้เหี้ยมีคนจะตบกู ไอ้เหี้ยไปดีกว่าไปเร็วๆเลย เหี้ยคนจะตบกูเหี้ย ไอ้เหี้ย map obby ขึ้นมาแบบนี้อีกแล้ว เมื่อกี้คนตกไปคนหนึ่งครับ ไม่รู้ว่าใคร ไปไปไป ไปไปไปนะครับ ไป ไอ้เหี้ย เราผ่านมาถึงด่านนี้ครับด่านที่ไม่ยาก ไม่ยากไอ้เหี้ย ไม่ค่อยยากเท่าไหร่แต่ก็ยากอยู่ ตอนนี้เลือดกูจะหมดแล้ว ไม่มีใครเกลียนกู เราไปกันต่อเราไปกันต่อ เหี้ยเกือบตก ตั้งสติไว้ ไป แล้วก็ไปทางนี้ได้ อุ้ยสูงมากแล้วเนี่ย นี่ได้ของรางวัลอะไรวะ ทุกคนคิดว่าอะไร ทุกคนคิดว่าอะไรคะ ถ้าใครตอบไม่ถูกโดนเกนะหรอกเล่นหรอกเล่น ง่ายๆนะครับ map obby ง่ายๆแต่ก็มีคนเกรียนเราอยู่ก็คือตกลงไปข้างล่างไอ้เหี้ยแม่งแล้วกูก็ต้องกลับขึ้นมาใหม่ ไม่ได้เลยเว้ย แล้วกูมาพลาดท่าอะไรเนี่ย เล่นเอาบี้โหดๆก็มาเล่นกับผมได้นะครับ เพราะผมเล่นไม่เก่งเท่าไหร่ นี่ครับผ่านได้ละ ไม่ทำไงวะ ขึ้นไปด้านบนแบบนี้ นี่ไง กูขึ้นมาอีกแล้ว อุ้ยนี่ไง ขึ้นได้แล้ว เราจะได้แล้ว เราจะได้แล้วของดีของดี เย้กูชนะแล้วเป็นผู้ชนะ โอ้ย ดีเลย ขอร้องที่ตกดีกว่า ก็จบไปเพียงแค่นี้